สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับผม
วันนี้ก็อยู่กับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะน้องเอิร์ธแล้วก็พี่โจ
แมนครับ เบิร์ตโตตนครับ
วันนี้เราจะมาทำการรีวิว CAT312D
ครับ
นะคะ คันนี้เราจะทำการจัดส่งไปยังอำเภอคลองชัยอะไรจ๊ะ
กาฬสินธุ์ครับป้องไป
ค่ะ คันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะนี่นะคะ มาดูรถถึงที่บางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับ
คันนี้เป็นของรุธหรือว่าของพี่เคนนั่นเองนะคะ
เคนน้อยร้อยลีลาบอก
ใช่ค่ะ จะหลายกว่าร้อยลีลาก็ได้ใครจะไปรู้นะคะ อย่าดูถูกนะคะอาจจะมากกว่าร้อยลีลานะจ๊ะคันนี้นะคะเราซื้อขายกันในระบบธกสนะคะ
ครับผม
คุณผู้ชมค่ะของเรามีทั้งไฟแนนซ์
ครับผม
เงินสดหรือว่าคุณผู้ชมจะไปยื่นเรื่องกับธกสนะคะมาซื้อรถกับบางนาแทรคเตอร์ก็ได้
ครับผม ครับผม สหกรณ์ก็ซื้อได้นะครับสหกรณ์ก็ซื้อได้ครับธกสสหกรณ์นะครับ
ใช่
ขอให้ เอาง่ายๆครับท่านมาจองรถเสร็จสับแล้วท่านจะซื้อบะผ่านระบบแบบไหน
มาจองรถซะเนาะ
เราจัดให้ท่านได้
เราจะทำเอกสารให้เนาะนะคะแล้วก็ไปยื่นดูนะคะ
ครับผม ครับผม
โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกัน เดี๋ยวบอกราคาค่าตัวนิดนึงคันนี้ยังไงยังไง
ครับ คันนี้เราทำการซื้อขายกับป๋าไปในราคา1,900,000 บาทถ้วน
ครับผม
นะครับ เนื่องจากว่าเอาเป็นอย่างขั้นก้อนคือ1,950,000
เป็นอย่างขั้นอีกขั้นหนึ่งคือลาน98นะคะเอาอธิบายหน่อย
ครับผม เพราะว่าคันนี้นะครับ คุณพ่อนะครับไม่ได้ทำสีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสีเดิมๆครับผมเราเก็บสี
อันนี้เราเก็บสีให้ ในส่วนของ สีเดี๋ยวเราค่อยบอกนะคะ
ครับผม ครับ แล้วก็ สีสัน นะก็ตุ๊กแต่ระบบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้คุณพ่อเสร็จเรียบร้อย
อันนี้ส่วนระบบตัวรถที่ทำให้แบบจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็บอกอีกนิดนึงนะคะเรื่องของต้นทุนด้วย
ครับผม
ต้นทุนแต่ละคันมาไม่เท่านะคะบอกคุณผู้ชมในหลายคลิปอยู่เนาะ
ครับผม แมนครับ
นะคะ ต้นทุนแต่ละคันมาไม่เท่ากันนะคะ
ครับผม
รถรุ่นเดียวกันก็จริง ปีเดียวกันก็จริงทำไมคันนี้ขายเท่านี้ทั้งๆที่ออปชั่นก็เหมือนกัน
ครับ ครับ แมนครับ
นะคะออปชั่นเหมือนกันเลยแต่ทำไมขายไม่เท่ากันคุณผู้ชมคะต้นทุนรถแต่ละคันมาไม่เท่ากันนะคะ
ครับ ครับผม
โอเค เข้าใจตามนี้เริ่มเลยเริ่มเลย
ครับ นะครับเรามาดูระบบช่วงล่างนะครับ ระบบช่วงล่างนี้เราก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยอีกเช่นเคยนะครับ
ใบแท็กใบแท็ก
ใบแท็กอันนี้ 50,000นะครับ อันนี้คุณพ่อเขาจ่ายต่างหากเด้อพี่น้องนะครับราคา
จ่ายเพิ่ม 50,000 นะคะ
นะครับ อันนี้คือราคาตัวรถเฉพาะราคาตัวรถในราคา1,900,000 บาทถ้วน
ใช่ค่ะ
นะครับ ส่วนใบแท็ก 50,000 บาท คุณพ่อจะจ่ายต่างหากนะครับ อันนี้คุณพ่อไม่ให้เอารวม
นะคะ
แต่ถ้ารวมแผ่นแท็กด้วยก็อยู่1,950,000 นะครับ
เดิมๆเนี่ยมาเป็นใบแท็ก50 เซนนะคะแล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็น70 คุณลูกค้าคุณถามว่าเอาแล้วแท็กเดิมขอกลับไปได้ไหม
50 เซนครับ ใช่ครับ อันนี้เราตีแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนหรือว่าถ้าลูกค้าจะเอาแบบกลับไปด้วยก็ไม่เป็นไรครับ
นะคะ เราเอาไปตีแลกเปลี่ยนนะ
อันนี้เราคิดใบละ730 บาทนะครับ
นะคะ อันนี้เราเอาไปตี turn นะ
ข้างหนึ่งมีอยู่
ตีแลกเปลี่ยนนะ
44 หรือ 46 แผ่นนี่นะครับ
ใช่ค่ะ
คูณไปนะครับสองข้าง
ใช่
ยิ้มเลยพี่น้อง
นะคะ อันนี้เราคิดคุณลูกค้าแค่
ครับ
50,000นะอันนี้เราเอาแท็กเก่าไปทำการตีแลกเปลี่ยนนะคะ
นะครับ 50,000 ครับ นะครับผมอ่ะ
โอเค อันนี้เป็นแท็กใหม่เลยนะคะส่วนระบบต่างๆ
ครับผม
อย่างที่พี่โจ้บอกนะคะเราก็ทำการเสริมเฟรมข้างล้อนำนะคะ
ครับ ครับผม
ตรวจเช็คระบบช่วงล่างให้ใหม่ทั้งหมดเลย
ครับ
น้ำมันตัวเดินเปลี่ยนถ่ายเนาะพี่โจ้เนาะ
ใช่ครับอันนี้น้ำมันตัวเดินเราเปลี่ยนถ่ายให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
นะคะ กลับบูทไหมจ๊ะกลับบูทไหม
ตัวนี้กับบูทให้ครับอันนี้กับบูทให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
เนี่ยกลับบูทให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปนี่คุณผู้ชมสังเกตนะคะ สีตัวรถนี่ยังเป็นสีเดิมนะคะ
ครับ
แต่ที่เราเก็บให้ก็คือ 1 มีการพ่นช่วงล่างพ่นกันสนิมให้ด้วยนะคะ
ครับผม ใช่
แล้วก็นี่ค่ะเก็บเขาเรียกว่าอะไรชายล่างเหรอเก็บคานรถนะคะ
คาน ล่างคานล่างคานล่าง
แค่นี้นะคะ แต่สีนี่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
สีดำนี่ก็สาดแค่ตรงนี้ครับอันนี้ยังเดิม่
ใช นะคะ
นะครับอันนี้เราสาดแค่ตรงนี้
แล้วนี้ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ
นะครับ ครับผมแล้วก็สติกเกอร์ติดเป็น
313นะคะ ที่จริงคันนี้เป็น3
นี่เห็นไหมครับมาดูภายในนะครับพาโลภายในก็ยังเดิมๆอยู่
ค่ะ พี่โจ้ค่ะหนูรับลูกค้าก่อนนะ
นะครับ
พี่โจ้รีวิวไปเลยนะ
ได้จ้ะ นะครับแล้วก็ แบตเตอรี่เคยครับเราเปลี่ยนให้ท่านเป็น 3K นะครับเปลี่ยนเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแผงแอร์อินเตอร์คูลเลอร์กรองอากาศไส้กรองทุกอย่างนะครับเราเปลี่ยนเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวเชียว นะฮะเรามาดูด้านที่เราเก็บสีให้นะครับก็จะมีด้านหลังนะครับหรือว่าตูดนะครับนี่เราเก็บให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยมาด้านข้างครับพร้อมเจาะแผง นะครับแผงนี้เราก็เจาะระบายความร้อนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับส่วนระบบภายในนะครับบอกไปทุกๆคลิปนะครับก็คือเราไม่ได้พ่นนะครับพวกปั๊ม ต่างๆนะครับเราไม่ได้พ่นนะครับปั๊ม control ไม่ได้พ่นแต่ระบบของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่อาทิเช่น น้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนให้ท่านครับและพร้อมกับไส้กรองอันนี้ก็น้ำมันเครื่องครับเปลี่ยนให้ใหม่ไส้กรองนะครับเปลี่ยนให้ท่าน2อันนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับเรามาดูนะครับส่วนที่เรายังไม่ได้เก็บสีก็จะมีนะครับกระบอกนะครับมีบูมนะครับพวกตัวรถหัวเก๋งนะครับอันนี้เราไม่ได้เก็บให้ท่านนะครับคานข้างในนะครับต่างๆไม่ได้เก็บให้ครับเราก็จะมีเก็บคานนี้นะครับแล้วก็พ่นสีดำให้นะครับนี่อันนี้สีดำนี่ไม่เก็บให้นะครับสีดำเก็บให้แล้วก็ติดสติกเกอร์แล้วก็พ่นเฟรมครับส่วนซีลกระบอกนะครับ กระบอกไหนที่ว่ามันรั่วมันซึมครับเราทำการเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ มงกีครับมงกีนี้เป็นของเดิมมาแล้วนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนฟันให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสริมข้างครับนี่เสริมข้างให้เสร็จสรรพด้านหลังนี่ก็เสริมให้ใหม่ครับนี่รอยนี้เสริมให้ใหม่นะครับนี่ นะครับแล้วก็เฟรมไอ้ไม่ใช่หน้า arm นะครับหน้า arm นี่ก็เสริมให้นะครับเป็น3เส้น นะครับเสริมให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย arm มาดูระบบภายใน นะครับระบบภายในโอ้ ระบบภายในโอ้ของแถมนะครับก็มีไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งเช่นเคย ตะแกรงกระจกช่องวางเท้าครับนี่ ระบบภายในนะครับนี่ของหัวเก๋งเราก็ทำการล้างสลงสะอาดให้ท่านนะครับเบาะก็ล้างซักเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ภายในก็แอร์ฟิล์มทำให้ใหม่นะครับ นี่ นะครับเรามาดูระบบภายใน นี่ระบบภายในต่างๆนะครับ นี่ อึ๊บ ขออนุญาตเปิดสวิตช์ครับ สตาร์ทครับ อันนี้เป็นแอร์ auto มาเลย ครับเรามาดูหน้าจอ ถามหน้าจอนะครับพอเรา เปิดมาปุ๊บนะครับนี่หน้าจอก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ ครับเราทำการกดกลับออกไปนะครับก็จะขึ้นหน้าเป็นเพจ เป็นระบบหน้าจอปกติ ว่าเพจ นะครับอันนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 4,926 ชั่วโมงครับอันนี้ความร้อนของน้ำมันความร้อนของหม้อน้ำความร้อนของน้ำมันไฮดรอลิกอันนี้เกจน้ำมันโซล่านะครับผม ส่วนมาทางนี้นะครับก็วิทยุเราติดตั้งให้ท่านใหม่นะครับแล้วก็ ระบบ ปรับต่างๆนะครับก็เช่นเคยนะครับตัวนี้ก็เป็นเต่ากระต่ายนะครับอันนี้มี auto ครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟครับนี่ อันนี้ที่ปัด กระจกนะครับนี่ ที่ปัดกระจกนะครับอันนี้เถิบมา ตัวนี้นะครับก็เป็นที่ฉีดกระจกครับ นี่นะครับที่กระจกนะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟเลนนะครับเช่นเคย นะครับ ลืมปิด ครับมาดู ครับระบบการทำงานของหน้าจอนะครับอันนี้นะครับก็จะมีให้ท่านเลือกนะครับท่านก็กดตัวนี้นะครับนี่ นะครับนี่ตารางนะครับก็จะมีบอกนะครับอันนี้ก็คือเมนูหลัก นะครับก็เลื่อนไปครับ ข้อมูลการซ่อมบำรุงนะครับ อันนี้สมรรถนะนะครับก็คือการทำงานต่างๆนะครับของรถยนต์นะครับ แล้วก็เถิบมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นงานบริการงานบริการนี่จะเป็นของช่างนะครับเราไม่ต้องเข้าครับเรามาเริ่มต้นใหม่นะครับกดคำตัวนี้เข้าไปนะครับโอ้ใครนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ แป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลครับ อ๋อครับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับแป๊บนึง ครับครับ นะครับเรามาดูครับเมนูแรกนะครับเมนูแรกเราก็กดคำว่าโอเค ครับเมนูแรกก็จะมีการตั้งค่าแสดงผลเลือกข้อมูลการทำงานนะครับโหมดประหยัดต่างๆนะครับเราไม่เข้าแล้วก็กดคำว่าย้อนกลับไปนะครับนี่กดตัวเดียว ย้อนกลับไปนะอันที่สองนะครับ กดข้อมูลที่สอง ข้อมูลการซ่อมบำรุงนะครับก็หรือว่า PM ของเรานี่เองครับเราก็กดคำว่าโอเคนะครับโอเคไปครับก็จะมี สารหล่อเย็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับน้ำมันเครื่องไหมครับมันจะเริ่มนับให้ท่านใหม่เลยนะครับผมท่านก็เลื่อนลงมานะครับนี่ นะครับก็เลื่อนลงมานะครับ นะครับอันนี้ก็คือเราเปลี่ยนใหม่เสร็จสับเรียบร้อยครับกดกลับออกไปครับไม่มีอะไรครับออกมานะครับข้อนี้ก็จะมีในข้อนี้นะครับก็จะมีพวก จะบอกว่าแบตเตอรี่ชาร์จเท่าไหร่รอบเครื่องเท่าไหร่นะครับอุณหภูมิ หม้อน้ำเท่าไหร่นะครับท่านก็ตรวจเลื่อนออกมาเอานะครับจะดูตัวใดก็เลื่อนออกมาเอานะครับเลื่อนมาเรื่อยครับถ้าท่านไม่เข้าไปดูก็กดออกไปนะครับส่วนตัวริม นะครับตัวนี้ครับเครื่องมือนะครับอันนี้ก็จะเป็นของช่างนะครับเรากดเข้าไปมันจะให้เราเข้ารหัสนะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเราครับกดออก ครับกดออกมาก็จะขึ้นหน้าจอครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น ขีดคันเร่งนะครับหรือว่าเครื่องเราเร่งเท่าไหร่นะครับ นี่ นะครับ นี่2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับเราก็มีเลือกให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับนี่ มันจะบอกหมดนะครับแคทเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งครับคือระบบเขาเป็นบอกหมดทุกอย่างนะครับระบบหน้าจออะไรก็สามารถเข้าที่หน้าจอได้เลย นะครับระบบ ความเสียหายต่างๆหรือระบบอะไรนี่ก็คือเคลียร์ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ขึ้นที่หน้าจอนะครับเรามาดู อันนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์ไฟเลน นะครับตัวนี้ก็ที่วางแก้วนะครับตัวนี้ก็เป็นช่องแอร์นะครับปกติไป ตัวนี้ก็ที่วางของครับฟิวเช่นเคยครับอยู่นี่ นะครับฟิวครับฝั่งทางด้านนี้นะก็จะเป็นแอร์ก็จะเหมือนแอร์บ้านทั่วไปนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นแรงลม อุณหภูมิคอม auto เปิดปิดนะครับแค่นั้นเองครับก็ไม่มีอะไร นะครับ มา บุ๊ก เดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับเพราะนี่ก็ แดดเริ่มร้อนแล้วนะครับ นะครับอึ๊บ ครับเรามาลองระบบ auto กันก่อนนะครับ ยกครับ มุงกีครับ อาร์มครับ สวิงครับ ขออนุญาตปรับบอกก่อน เอาเลย ครับวันนี้เราอยู่ที่โหมด10นะครับ โอ้เร็วมาก ครับก็ในราคา1,900,000 บาทนะครับเราก็มีตรวจเช็คสภาพให้ท่านใหม่หมด นะครับยกเว้นสีนะครับแต่สีก็มีเก็บให้นะครับเราก็จะมีพวกบูชสลัก นะครับนี่บูชสลักต่างๆนะครับนี่ เห็นไหมครับแน่นๆครับนี่ ตักดินขึ้นดำดูนะครับ ฮัลโหลครับ ครับพี่ ครับพี่เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับแป๊บหนึ่ง ครับ ลูกค้าโทรมา โอ้เร็วครับ นะครับคันนี้ก็จะเดินทางไปยังอำเภอฆ้องชัยนะครับจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับก็จะทำการจัดส่งกันเร็วๆนี้ นะครับหลังจากที่ คุณพ่อนะครับหรือว่าป๋ายุทธของเรานะครับได้มาทำการ นะครับสั่งจอง เดี๋ยวนะครับขออนุญาตปิดประตูให้สนิทก่อน นะครับมาสั่งจองนะครับเจ้า312คันนี้ นะครับกับทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเราก็ทำสีเก็บรายละเอียดให้ท่านนะครับนี่อย่างที่เห็นเลยนะครับทุกระบบทุกอย่างเรียบร้อยครับไม่ว่าจะเป็นระบบความร้อน ครับ นี่ โอ้ ตักดินขึ้นดำเนี่ยสุดยอดครับ ครับเราเคลียร์ท่านใหม่หมดครับไม่ว่าจะเป็นระบบความร้อนนะครับระบบ รอของเหลว นะครับแอร์ฟิล์มไฟฟ้ารอบเครื่อง ครับทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ถังน้ำมันโซล่าแอริกเราถอดมาล้างให้ท่านใหม่นะครับมาล้างใหม่ นะครับพวกระบบโปรแกรมต่างๆภายในตัวรถทำการตรวจเช็คให้ท่านเข้ามาดู ว่ามันมีอะไรเสียลงเสียหายนี้ เราเข้าไปตรวจเช็คกันท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ออกไปแล้วไม่ต้องกังวล นะฮะในเรื่องของ ข้อมูลหรือว่าโค้ดค้างนะครับตามศัพท์ช่างนะครับ ก็ถ้าตามภาษาบ้านเราก็เข้าไปเบิ่งว่ามันมีหยังค้างแน่ นะครับ ว่ารถคันนี้มันเคยเป็นหยังมาบ่สินะครับเราต้องเข้าไปดูนะครับ ไปดูแล้วก็ทำถ้ามันมีเราก็ทำการแก้ไขให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยถ้าไม่มีก็ reset ให้ท่านใหม่ นะครับ ให้มันเป็นระบบมาตรฐานไป นะครับ ให้มาเป็นใช้ในเมืองไทยนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ในเมืองหน้าหนาว นะครับ ก็พูดง่ายๆมันหลายอย่างครับพี่น้องนะครับทำรถขุดเนี่ยมันเป็นระบบที่ละเอียดอ่อน ถึงว่าจะใช้งานหนักนะครับ เป็นที่ว่าดูแล้วไม่มีอะไรนะครับ แต่ระบบภายในของเขาละเอียดอ่อนมากนะครับ เซ็นเซอร์ทุกตัวนะครับ ก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับ นี่ รวมถึงซีลกระลงกระบอกนะครับ ตรวจเช็คให้ใหม่ ถ้าตัวไหนรั่ว ก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ ตัวเดิน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย สวิงก็เปลี่ยนถ่ายท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย น้ำมันเครื่องก็ทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ครับจอแผง หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง นะครับ รั่วคงรั่วซึมทำให้ใหม่ นะครับ เอาพอหอมปากหอมคอเนาะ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  ครับกับผมจะได้ไป ลูกค้าก็มาได้พี่น้องนี่ อึ๊บ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปไปเลยเด้อ นะครับก็สำหรับ 312D คันนี้นะครับ ที่จะเดินทางไปยังอำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้เราแค่เก็บสีนะครับ ไม่ได้ทำสีเต็มร้อยนะครับ ก็สีสันยังสวยงามขนาดนี้นะครับตรวจรถมาเดิมๆไม่ต้องพูดถึงครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับคันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่เคนมากๆเลยนะครับพร้อมคุณพ่อประยุทธ์มากๆนะครับ ที่ไว้ใจกับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับ ได้ดูแล รถคันใหม่ของท่านนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็จะทำการจัดส่งกันเร็วๆนี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมโจ้นะครับ พร้อมกับทีมงานบางนาแทรคเตอร์และก็น้องเอิร์ธนะครับ ก็ต้องขอตัวลา FC ทุกๆท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ